วิธีการใช้งานการสตาร์ทเครื่องรถนะครับเปิดสวิตช์เอ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตัวนี้ได้เลยกดปุ่มสตาร์ทค้างปุ๊บเพราะว่าเครื่องติด ระบบเกียร์ จะเป็นสามเกียร์เดินหน้า ตอนนี้อยู่เกียร์ว่างใช่ไหม เราใช้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามสมมติว่าพี่จะ turn เกียร์กลับก็คือพี่ต้องเหยียบกลับด้านหลังนี่ ครับเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างสมมติว่าพี่จะถอยหลังก็คือกด ถอยหลังตรงนี้ได้เลย ครับใช่ครับมันมีเกียร์ถอยหลังทีนี้น้ำมัน สำหรับของตัวรถนั้นใช้น้ำมันเก้าห้าใช้ทั้งนี้นะครับ ครับเติมตรงนี้ได้เลย แล้วทีนี้ตัวเครื่องตัด ตัวเครื่องตัดวิธีการสตาร์ทก็คือ มันจะมี ตัวยางสีแดงๆนี่อยู่ด้านหลังตัวนี้คือโช้คน้ำมันเวลาเราจะใช้งานก็คือเรากดปุ่มโช้คนี้สักสองสามครั้ง ครับกดให้น้ำมันมันเข้าในตัวเครื่องแล้วก็ทีนี้เราสตาร์ทตัวนี้ได้เลย ครับซึ่งการน้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันเก้าห้าหรือเก้าหนึ่งก็ได้เหมือนกับตัวรถเลย แต่ว่าที่ทางร้านเติมมาคือน้ำมันเก้าห้า ครับไม่ต้องผสมอะไรนะพี่ใช้น้ำมันเพียวๆได้เลย อ่าตัวนี้เวลาเครื่องติดแล้วเวลาจะดับเครื่องให้พี่ดึงโช้คตัวนี้ค้างไว้ตัวนี้จะเป็นโช้ค ดึงค้างไว้แบบนี้จนว่าเครื่องมันจะดับไปเอง ครับ ซึ่งทีนี้ใบตัดสามารถปรับระดับให้ต่ำกว่านี้ได้ก็คือ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราปรับได้เลยมันจะต่ำลงมาแบบนี้ ถ้าเราต้องการระดับนี้เราก็ล็อกไว้แค่นี้เลย ครับเวลาเราจะเอาขึ้นก็คือ เราหมุนขึ้นมา จะล็อก ซึ่งทีนี้เวลาปีสตาร์ทครับ เวลาปีสตาร์ทนั้นพี่อย่าเอาเท้าเข้ามาเยะไว้ใต้นี้นะเพราะว่าใบตัดมันจะมาถึงขาเราพอดี เวลาสตาร์ทก็คือให้เหยียบข้างหน้านี้ไว้แล้วก็ดึงตรงนี้ ดึงตรงนี้เพราะว่าเครื่องติดปุ๊บเราก็ขึ้นไปนั่งขับรถได้เลย เดี๋ยวผมจะสาธิตการตัดให้เลย ครับ น้ำมันน้ำมันเครื่องก็จะเป็นของน้ำมันเครื่องสี่จังหวะทั่วไป ครับ รอบรอบระยะเวลาก็คือมันไม่ชัดเจนไม่แน่นอน ใช้การดูเป็นหลักก็คือเราจะต้องเปิดมาถ้าว่าน้ำมันซี่มันขุ่นมากแล้วก็คือเราเปลี่ยนได้ แต่ผมจะสาธิตวิธีกัน อะไรนะพี่วะ
ตัดหญ้า
ตัดยานี้นะครับเราไปตำก่อน